ครับตอนนี้อยู่ผาซ่อนแก้วครับ ครับ ตรงเขาค้อครับ นะครับ อากาศเย็นครับหนาว นั่งกินข้าวกันครับ ทางผ่านไปพิษณุโลก เอ้ยหิวข้าวอากาศเย็น หนาวหนาว
อากาศเริ่มเย็นเลย
หนาว นี่เขาถึงว่ามาเที่ยวเนาะ เออ ใช่ โอ้โหกินข้าวมันไก่กัน หนาวหนาวอากาศเย็น ย้ายไปนอนวัดบ้านเนี่ย นอนวัดผาซ่อนแก้ว <laughs> สวยคนมันหลายวันอาทิตย์ ครับมาเที่ยว
แล้วที่ดูแต่เบ็ด
ตอนนี้อยู่เขาค้อ
แสบบ่
เบื้องบอลนะอะไรกูเปิดเสียง
มันตามมาคุยอ่ะ มันตามภาษาอังกฤษ
นี่ครับมาเที่ยว วัดท่านได้เปิดอยู่ ตอนนี้5 ทุ่มกว่า เขาจะไปนอนวัดครับ นอนวัดผาซ่อนแก้วขึ้น เบิ่งบรรยากาศมันขึ้นครับ แถวเขาค้อ นะครับเงียบ นะครับ เดี๋ยวสิไปนอนวัดครับนอนเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้ายังสิไปพิษณุโลก อากาศเย็นครับ ครับทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทยครับ ไปทุกที่ครับ ตอนนี้อยู่เขาค้อครับเพชรบูรณ์
ที่ลงในอันนั้นน่ะ ที่ตุ่มถามว่าที่ไหนที่ไหนอ๋อนี่ที่ภูทับเบิกนี่ไง พระเนี่ย
ผาซ่อนแก้วขึ้น
พุทธรูปเนี่ย
เขาบอกมีเซเว่นอยู่ วนข้างหลังองค์พระอันจะมีเซเว่น จอดตรงเซเว่นก็ได้ นี่ครับบรรยากาศกลางคืน ไฟงามตัวเนาะ
มีวัดด้วย โอ้โห
จุดคัดกรอง ทำเสร็จแล้วแต่ก่อนยังไม่เสร็จนะ
เพชรบูรณ์
อ๋อตรงข้างล่างเซเว่นเนี่ยได้อยู่
โอ้มีเซเว่นด้วย
เซเว่น
เออ
เปิด
ไม่ เมารถมา
นี่มันทางขึ้นทางลง ข้างหลังเซเว่นเขาบอกว่าจอดได้ แถวนี้ก็จอดได้
เออ
แท็กซี่เข้ามารอไหว้กันมั่ง ดูว่าลงตรงไหนเซเว่น วนลงไปข้างล่าง
เออ
ดูเขาจอดยังไง จอดเฉพาะ
จอดเฉพาะ
ผู้มาใช้บริการร้าน
เราบริการ
ลงไม่ดีวิ่งลงเขาเลยนะเนี่ย
เออ
มันเหวนั่นนะ <laughs> ไม่ได้เหวนะ
อ่า
ไม่ได้เหวด้วยนะ ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าคนไม่ชินทางเรียบร้อย
ตรงนั้นเป็นเหว ตรงนี้จอดฟรีแถวนี้จอดฟรี ไป
ขึ้นเขา
ไปกันอย่าพึ่งเดี๋ยวจอดดีๆกัน เดี๋ยวมันวิ่งลงเหว ตรงช่องมัน จอดขวางดีกว่า ตอนเช้าค่อยขยับให้เขา
อืม
เอาตรงไฟเนาะตรงแถวเซเว่นน่ะเนาะ
นู่นก็ได้พี่
มันสว่างหน่อย เขาให้กินเหล้าในวัดป่ะ
กินได้อยู่
กินได้ <laughs> กินได้อยู่ที แถวนี้
โอเค
เหวนั่นลงไปไม่ได้นะ ดับเครื่อง
เอ้ยเมารถเลยตอนนี้ค่อย
ฮะ
เมารถ เมาตั้งแต่ขึ้นภูเขาตอนนู้น อืม อืม
นี่ครับตอนนี้ ผ้ายางเบิงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขึ้นครับ พอดี <coughs> ทางผ่านครับสิไปพิษณุโลก นะครับบรรยากาศกลางคืน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สวยงามครับ อากาศเย็นครับ หนาว หนาวพอดีครับมันบ่ค่อยหนาวแห้ง พาเบิ่งบรรยากาศครับขึ้น สวยงามครับขึ้นครับนี่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เงียบครับบ่มีคนเลยครับ ตอนนี้ผมย่างอยู่ผู้เดียวครับ บ่มีคนเงียบนอนกันเบิดแล้ว ประมาณ เที่ยงคืนครับอากาศเย็น นะครับบรรยากาศ สวยครับ มีรถมาคันหนึ่งครับ Tingtour Muaythai ครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศกลางคืนครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สวย ย่างเบิ่งบรรยากาศครับ มีเสียงคนอยู่ Tingtour แวนมวยไทยครับ พาเที่ยว เนียงขึ้นครับแวะ ไหว้พระครับขึ้น พระธาตุผาซ่อนแก้ว อากาศหนาวเย็นสบายครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับเงียบ สนใจติดต่อได้นะครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ ทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทยครับนะครับ มื้ออื่นคนสิหลายครับมื้ออื่นวันอาทิตย์ เหมือนเสาร์คนสิหลายครับวันอาทิตย์ วันหยุด 3-4 มื้อคนสิมาไหว้พระหลายครับ นี่ครับ พาเบิ่ง บรรยากาศคืน สนใจรถตู้ก็ 0870795004 ครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ เย็นสบาย สวยงามครับคืน นี่ครับ กสันวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขึ้นกับซ้ำนี่กันครับ นะครับ สวัสดีครับผม Tingtour แวนมวยไทยครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ